สวัสดีครับ เพื่อนๆโลกโซเชียลทุกท่านนะครับ วันนี้กับ วิถี ชุมชนวิถีพุทธนะครับ วิดีโอทรงพลวันนี้จะถ่าย ทอด ความสมัครสมานความสามัคคีความเสียสละของ ชาวพุทธในชุมชนนะครับและชุมชนใกล้เคียงก็มี ที่อยู่ด้านหน้าของเรานี่ก็เป็นนาพงนะครับที่รอรับปูน ซึ่งนาพงกับ นาบูนนะครับอยู่หมู่บ้านใกล้เคียงนาบูนก็จะอยู่หมู่บ้านควนกลอย ซึ่ง ทำไมถึง ควรอีกวันหนึ่งครับเพราะวันนี้เอาระดับแล้วครับเอาระดับ เอาแนวนะครับวันนี้ เพิ่มจากฐานอุโบสถนะครับให้ได้ระดับแนว เทเพิ่มนะครับ และในขณะเดียวกันนั้นนะครับ ตอนนี้ก็หลังคาอุโบสถนะครับ นู่น ช่างกำลัง เชื่อมเหล็กระแนงนะครับช่าง เชื่อมด้าน ฝั่งนู้นเสร็จแล้วนะครับ เหลืออีก ฝั่งนี้ด้านเดียวเลยนะครับ ไม่กี่วันก็จะได้เห็นกระเบื้องขึ้นสู่หลังคา อุโบสถวัดนาม่วงแน่นอนครับไม่เกินเดือนกันยานะครับไม่เกินเดือนกันยา วันนี้ก็ส่งกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับส่งกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับหรือ จะส่งเงินทำบุญสมทบทุนสร้างอุโบสถก็ แสดงความจำนงมาได้นะครับ ทาง Facebook ทางไลน์นะครับ ผ่าน Facebook ผ่านไลน์ได้เลย นี่ก็พี่ลาบครับวันนี้ ไม่ช้านะครับไม่ช้าแล้วตอนนี้งานคอนกรีต เสริมไปแล้วนะครับตอนนี้ฐานบัวอุโบสถตอน ที่ถ่ายทำตอนที่แล้วก็ นะครับเดี๋ยวจะพาไปดู นู่น ช่างเชื่อมของ อุโบสถวันนี้นะครับก็สองตำแหน่งนะครับ อยู่คนละด้านนะครับเป็นไม้เป็นเหล็กระแนง ส่วนด้านล่างก็งานคอนกรีตกันนะครับ นี่ครับคอนกรีตที่ ชาวบ้าน เทกันด้วย พลังศรัทธาเทกันด้วย พลังความเสียสละของชาวบ้านนะครับในตอนที่แล้วนะครับได้แกะแบบออกมาแล้วนะครับตอนนี้ ซึ่งออกมาเป็นฐานบัวหงายแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะได้ติดตั้งนะครับ จะได้ติดตั้งนะครับ บัวหงายนะครับนี่คือ นี่คือแบบบัวหงายนะครับส่วนด้านล่างนี่แบบบัวคว่ำนะครับ วันนี้ ก็ แบบนะครับตอนนี้แกะออกหมดแล้ว แล้วก็มี เทต่อเติมเล็กน้อยนะครับ เพิ่มความเสมอใช่ไหมครับเพิ่มความเสมอ เพิ่มความเสมอนะครับตอนนี้ก็พี่ลาบกับพี่เชียนช่างเจียนนะครับ ได้ระดับครับเอาระดับ นี่ นี่ เพิ่มเติมเล็กน้อยใช่ไหมครับวันนี้ นี่ก็แต่งหน้าปูนแล้วครับราดน้ำนะครับแต่งหน้าปูนแล้ว วันนี้เททำไมวันนี้เทเพื่อ เอาให้ ระดับมันเสมอกับพื้นนะครับให้มันเสมอกับพื้น นี่ครับหลังคาก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็ ไม่นานเกินรอนะครับสำหรับ หลังคาอุโบสถนะครับไม่นานเกินรอ ลั่นแน่นอนครับลั่นแน่นอน ประกาศก้องทั่วโลกา อุโบสถวัดนาม่วง ทำด้วย จิตศรัทธาทำด้วยจิตอาสา ช่างบ้านนาม่วงเองนะครับอนุโมทนาบุญกันนะครับ วันนี้ก็ การถ่ายทอด วิดีโอ กับผมในนาม ประชาสัมพันธ์ประจำนะครับ ก็ให้ทุกท่านได้ อนุโมทนาบุญนะครับ ส่วนทุกท่านที่ได้ ทำบุญแล้วก็อนุโมทนาด้วยนะครับส่วนที่ท่านที่อยากจะได้ร่วมทำบุญสมทบทุนนะครับก็ สามารถแจ้ง ความจำนงจากเพื่อนๆหรือไม่ก็ทักเฟซได้เฟซได้ ไลน์ของทรงพล แซ่ฉี่หรือเพจวัดนาม่วงได้เลยนะครับ วันนี้ ก็ มีปรับระดับ นิดเดียวครับนิดเดียว ระดับ ให้เสมอกับพื้นนะครับตอนนี้ก็แต่งหน้าปูนแล้ว นี่ครับเป็นอุโบสถที่ สร้างขึ้นด้วยพลังศรัทธานะครับ พลังความเสียสละของท่านเหล่านี้นะครับนี่เป็นผู้ช่วยแล้วก็เป็น เกษตรกรนะครับเราคืออาชีพเกษตรกรนะครับเป็น เกษตรกรล้วนๆนะครับไม่มีนะครับไม่มีการจ้างงานไม่มีนะครับตอนนี้ก็ เมื่อฤดูฝนก็ทำงาน ทาง อาชีพหลักนะครับก็เป็นการตัดยาง อาชีพหลักทำไม่ได้เราก็มาช่วยกันสร้างอุโบสถนะครับเมื่อปีที่แล้ว ในเรื่องของคอนกรีตนะครับเมื่อปีที่แล้ว สำเร็จนะครับ สำเร็จภายใน1 ปีนะครับ ส่วน โครงสร้าง คอนกรีตนี่สำเร็จกัน ภายใน1 ปีนะครับ โครงสร้างเหล็กก็ เกือบ1 ปีนะครับ โครงสร้างหลังคาเกือบ1 ปีนะครับวันนี้ก็ให้ สาธุชน นักบุญทุกท่านได้ชมนะครับระแนงนะครับระแนงจรด ระแนงจรด จบแล้วครับระแนงด้านนี้ ใส่เสร็จแล้วนะครับ เหลืออีก1ด้านนะครับวันนี้ ตอนนี้ นะครับ ได้เปิดรับได้ จะขอประชาสัมพันธ์อีกนิดนะครับประชาสัมพันธ์นะ เวลานี้ก็ รับบริจาคนะครับ ต้นตำเสาหรือต้นมูเสาหรือ ต้นตะเคียนนะครับ เจ้าของต้นตำเสาต้นมูเสาต้นตะเคียนนะครับที่ มีความ ประสงค์ศรัทธาในพระพุทธศาสนาที่จะ ร่วมสร้างอุโบสถนะครับ ทางวัดรับบริจาคนะครับต้นตะเคียนต้นตำเสานะครับ งานหลังคาเสร็จก็จะเป็นงาน เพดานนะครับซึ่งต้องใช้ไม้ ตะเคียนไม้ตำเสานะครับ รับบริจาคนะครับช่างบอกมารับบริจาคครับ มาแจ้งความจำนงที่จะบริจาคได้นะครับจากเฟซจากไลน์จากเพจนะครับและก็จากคนรู้จักแจ้งมาได้เลยครับผม วันนี้ก็ พี่ๆข้างบนนู้นครับ เหลือนิดเดียวครับนิดเดียว3 เส้นครับเหลืออีก3 เส้น นี่ก็ผสมใหม่นะครับเทเพิ่มอีกนิด วันนี้ก็พอสมเหตุสมควรนะครับอนุโมทนาบุญด้วยกัน